สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Talk Talent
เย้
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ก็ ใช่ครับเจอกับพวกเราสองคนเจ้าเก่าเจ้าเดิมพิธีกรสุดหล่อน่ารักและดูดี
แน่นอนครับผมซึ่งวันนี้เราต้องบอกว่าแขกรับเชิญที่เราจะมาในวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคน
โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแบบไฮไลท์อ่ะแบบ
ไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> เขาเป็นนักแสดงนะครับผมที่ถือว่ามากความสามารถแล้วก็หน้าใหม่อีกด้วย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ เฮ้ย หน้าใหม่นี่คือแบบ
เขาเพิ่งมาทำจมูกมา
<laughs> เปลี่ยนทุกไตรมาสแหละ
<laughs> ไม่ใช่นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยได้ทำการแบบ inbox เข้ามาแบบอยากเรียกร้องให้แบบว่าแขกรับเชิญคนเนี้ยมารายการเรามากที่สุดเลย
โอ้ย
ไปเจอกับเขาเลยไหม
เฮ้ยเจอเลยเหรอ
เอาปะล่ะ
ตื่นเต้นเป็น fanboy เขาอะแบบมีแบบคนเป็น fanboy โอ้ย
เอาแต่จริงนะเขาถือว่าเป็นแบบไอดอลของผมเลยอะ
ไอดอล
โอเค
โอ้โหแหม
ไอดอลในการทำงานของผมเลยแล้วก็เป็นของหลายๆคนด้วยในค่าย
ไอดอล เอ้ย
Rookie Thailand
เฮ้ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย <laughs> อ้าวงั้น
เรามาพบกับเขาเลยดีกว่านะครับผม
ขอเชิญครับพี่วอร์ วนรัตน์ครับเย้
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับวอครับวนรัตน์รัศมีรัตน์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
26แล้วครับ
เรียนจบจากที่ไหนครับ เอ้าผมตอบเลยครับ
อ๋อ
เออ
ม.ขอนแก่นครับ
แล้ว
เรามหาลัยอ่ะเอ้ยมัธยมครับชั้นมัธยม
ได้อะไรจากการตอบ
<laughs>
<laughs> เพื่อจะมีแบบคนสนใจไง
อ๋อ
โอเคเรามาที่คำถามแรกกันดีกว่านะครับผม
อ้าว
ครับครับ
โอเคนะครับเรามาที่คำถามแรกเลยนะครับผมจุดเริ่มต้นในการแบบทำให้พี่เนี่ยสนใจในวงการบันเทิงนี่คืออะไรครับผม
ผมไม่ได้สนใจนะ
อ้าว
อ้าว
<laughs> จบเลยนะ
เริ่มต้นเหรอโอ้มันนานนานมากแล้วครับคือ
เปิดจบคลิป โหย
อันตั้งแต่สมัยเรียนเลยปะ
สมัยเรียนจริงๆบอกตามตรงว่าไม่ได้มีความคิดว่าจะมาเป็นนักแสดงอะไรเลยแบบ
อืม
อืม
ไม่มีอยู่ในหัวมาตั้งแต่เกิดเลยโทรศัพท์ใครครับเมื่อกี้
อืม ของคุณ
ไม่ครับ
<laughs> ลืมปิดโทรศัพท์
โบรกเกอร์คุณไลน์ <laughs> แล้วตอนที่เรียนเนี่ยอยากเป็นอะไรครับผม
ผมอยากเป็นนักออกแบบ
นักออกแบบแบบสถาปนิกอารมณ์อย่างงี้ปะ
สถาปนิกเหรอฮะ
ไม่เชิงเป็นแบบดีไซเนอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อื
ใช่
ม
ก็เรียนผมก็เรียนตามสายเนี่ย
เอา แล้วทำไมถึงแบบ
โอ้
ได้มาเข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไงอะ
ก็คือมีพี่คนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการนะครับ
อ่
ก็แบบมา
เฮ้ย
า
ทาบทามเขาเห็น
เห็นศักยภาพในตัวของเรา
แวว
ไม่เชิงเห็นศักยภาพ ผมก็งงเหมือนกันว่าเขาเห็นอะไร
<laughs>
งงมากเลยนะว่า
แล้วตอนนั้นคิดอะไรกับเขาบ้างครับ
มา ผมว่าคิดว่าเขาเป็นแบบ มิจฉาชีพ มาหลอกอะไรกูบอก อะไรอย่างงี้ ตอนแรกก็มาชวน คืองงมากแบบพี่อยากแบบว่า เชิญน้องไปเป็น เข้าวงการบันเทิงไปร้านกาแฟเลยนะ
เป็นแบบ
อ่า
แล้วก็แบบไปแบบสั่งน้ำอะไรให้อะไร
เออเออเออ
อ่า
แล้วก็ชวนอย่างเงี้ยแหละแบบพี่ว่าน้องมันมีศักยภาพมีแววที่จะแบบว่าทำงานด้านนี้
อืม อ่า
โอ้
แล้วผมก็เลยตอบไปว่า ผมไม่อยากทำ ผมไม่อยากเป็นด้านนี้แล้วกูก็กินน้ำของเขาจนหมดอ่ะแล้วก็ถามเขาไปว่าผมกลับได้ยังไง
เอา
แล้วก็เดินออกไปขับมอเตอร์ไซค์กลับ
โคตรสุดเลย
แล้วทำไมพี่ถึงมาแบบเปลี่ยนใจเข้ามา
คืออีก2 ปีผ่านไปอ่ะพี่เขาก็กลับมาอีก
อีกครั้งหนึ่ง
กลับมาชวนอีกแล้ว
ก็ไปที่ร้านกาแฟร้านเดิมนะครับ
ตอนนั้นไปร้านอาหารแล้ว
อ่าคือยกระดับ
อ่า
ตอน
มาหน่อย
ยกระดับ
แรกไม่มียกระดับขึ้น
ใช่ตอนแรกกาแฟจะซื้อใจไม่ได้
ให้น้ำเราแก้วหนึ่ง ใช่เป็นโจ๊กแล้วก็เป็นแบบไข่ลวกอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่า คือแค่นี้เลยก็สามารถซื้อใจพี่ได้นะตอนนั้น
ไม่ใช่ก็คุยกันเสร็จแล้วคุยไปคุยมาแบบเขาก็บอกว่ายังสนใจอยู่นะอยากให้เรามาทำเราก็เลยเอ๊ะแสดงว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราจริงหรือเปล่าวะหรือ
โอ
อืม้
เรามีอะไรหรือเปล่าแล้วโอกาสแบบเนี้ยมัน
ไม่ได้มาทุกคน
ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนใช่ก็เลยแบบสนใจ
มันจะมาบ่อยๆอืม
ตัดสินใจกินโจ๊กแล้วก็กลับ
ว่า ใช่
<laughs> แล้วบอก
ได้ไม่สั่งเพิ่ม ไปสั่งไอ้นี่เกาเหลาเพิ่ม
อันนี้จริงด้วยอันนี้จริงด้วย
ผมจะไปกับพี่ก็ได้แต่ว่าผมขอเกาเหลาเพิ่ม
สรุปนะครับพี่วอนะครับสามารถซื้อได้ด้วยโจ๊กกับไข่ลวกและเกาเหลา โอ้ยอย่างชอบเลยว่ะ
เราจะชอบความเท่ตรงที่มา2 ครั้งไง
อ่า
<laughs> อ่า
คุณเคยดู
ไม่ลดละ
สามก๊กเปล่าที่แบบว่าเล่าปี่ไปทาบทามแบบ
เออ ไอ้จุกเหลียงเออของเบ้งสาม
ขงเบ้งอ่ะ จุกเหลียง
อ่า
ครั้ง
มา3 ครั้งไงแต่ผม2 ครั้งพอ
เอ้ย
รู้สึกว่าครั้งที่3น่าจะไม่เกิดขึ้น
<laughs>
ก็เลยแบบลองมาทำงานดูด้านนี้
อ่
อ่
ครับเล
า
า
ยทำงานด้านนี้มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยใช่
ปัจจุบัน
อืม
สำหรับพี่อ่ะนิยามของคำว่านักแสดงอ่ะคืออะไร
นักแสดงก็คืออาชีพหนึ่งถ้าเกิดมองลึกกว่านั้นมันก็คือแบบเหมือนเป็นศิลปินนั่นแหละที่แบบว่ารังสรรค์ตัวละครที่ตัวเองได้รับมอบหมายออกมามันเหมือนเป็นภาษาหนึ่งดีกว่านักแสดงก็เหมือนเป็นการทำให้ตัวละครนั้นที่แบบอยู่ในเรื่องนั้นน่ะมี
อืม
character ขึ้นมา
อ่า
แล้วตั้งแต่พี่เล่นมาเนี่ย ทั้งละครทั้งซีรีส์หลายๆเรื่องเนี่ยพี่คิดว่าชอบบทไหนที่สุดแบบที่รู้สึกว่าเราแบบท้าทายมากๆอ่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดท้าทายยังไม่เจอแต่ว่าถ้าแบบว่าเล่นแล้วแบบยากอ่ะ
ซีน
อืม
ซีนที่ยาก
ก็ คือบทที่แบบต้องพูดอีสาน
เฮ้ยอ๋อ
อ๋อเออว่าพี่เคยแสดงสาร
ชื่อเรื่องอะไรนะ
มนต์ฮักทรานซิสเตอร์
มน
อ่า
มนรักหรือมนทัก
มนฮัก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 
อ่ะมนฮักทรานซิสเตอร์
แม่
หิวข้าวมีหยังกินบ้างนี่
นี่คอยแม่เด้อว่ามันเซเว่น หิวมาไรก็แวะมา
ว่าสิขนมจีบซาลาเปาเพิ่มจักหน่อย
อ้าวแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนอีสานอยู่แล้วเหรอหรือว่าพื้นเพ
เป็นครับแต่ว่าพี่พูดไม่ได้ <laughs> ตอนเด็กๆแบบไม่มีคนสอนพ่อแม่ก็แบบไม่ได้พูดอีสานด้วย
อืม อืมแต่มันยากกันที่การพูดภาษาอีสานใช่ไหม
ใช่แล้วก็จำบทแล้วเรา
อ่
อืม
ก็ต้องแปลบทจากภาษากลางเป็นภาษาอีสาน
าอ่า อ๋อคือเขาให้บทเป็นภาษากลางเหรอฮะ
ยากจริง
ใช่
แล้วบทไหนที่แบบอยากจะเล่น
เอออยากเล่น
มากๆในอนาคต
ผมอยากเล่นแบบเป็น
แนนโนะไหมแนนโนะ
โรคจิตผมอยากเล่นโรคจิต
เออ
อ่าเป็นไซ
แบบ
แต่เป็น
โคพาส
เงียบๆเอาอะไรก็ได้ที่มันแบบรู้สึกว่ามันจิตอะมีความที่แบบว่ามีปม
แนนโนะเวอร์ชันผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนโจ๊กเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
อะไรนะ ใช่ด้านมืดของคนออกมา
อารมณ์แบบตั๊กบริบูรณ์ป่ะอะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ยังไงวะ
เอาให้แดงนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะแดงนะ
อ่ะพี่ <laughs> พี่เคยทำเหมือนผมเคยเห็น เฮ้ยเนี่ย
<laughs> โอ้ย โอ้ย แล้วสำหรับคำถามต่อไปคือตอนนี้แบบรู้สึกว่าพี่วอได้ลองอะไรหลายอย่างแบบมากอะหนังก็ถ่ายแล้วใช่ไหมภาพยนตร์ซีรีส์ก็มีเพลงก็ทำเต้นก็เคย
อืม อืม อืม
ดนตรีก็มีทดลองมาหลายอย่างมากอะเออแบบอย่างเงี้ยมีอะไรอยากลองในอนาคตเป็นพิเศษไหมอย่างเช่นตีลังกากลับหลังหรือว่าเห่าเออ
อืม เข้าเลย
อ๋อ อยากทำเหรอ
เออเออใช่ใช่
อย่างหนึ่งเลยแบบความฝันเนี่ยอยากต่อยปัดอยากต่อยปัด
อ่าไอ้ปัดที่ผมยาวๆใช่ไหม
ไม่ปัด
สั้นๆเลย
มึง
อ่า
ความฝันคุณจะเป็นจริงในวันนี้นะครับผม
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นี่รายการเรานี่รายการเราเข้าข้างกูหน่อย
อ้าว เอาไม่ใช่เหรอ่ะ อ่ะโอเคโอเคโอเคอันนี้รายการเราโอเค
เอาเข้าโอเคโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จริงๆต้องบอกว่ามันแบบเกินฝันไปเยอะเลยว่าการที่ได้มีโอกาสมาขนาดเนี้ยได้ทำอะไรเยอะขนาดเนี้ย
อืม ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรอย่างงี้
เออเป็น
คือเราไม่ได้คิดมาก่อนว่าได้มีโอกาสทำอะไรได้มากขนาดนี้ถ้าเกิดมีอะไรทำก็ทำแต่ว่าเราไม่ได้มี
brand ambassador ด้วยนี่ ก็ทำหมด
fix ว่าอยากทำอันนี้เราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
อืมเออ
อืม
เพราะตอนนี้มันเกินมามากแล้วการที่มีโอกาสอะไรเข้ามาเยอะเลยที่เราแบบ
ถ้ามี อืม
อยากทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ทำตอนแรกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วพอมันทำแล้วก็ทำได้แล้ว
มัน ได้
ก็ชอบอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเกิน
เกินที่เราคิดไว้เยอะมากๆอืม
เกินที่เราคิดไปแล้วเลยแล้ว เราก็เลยแบบ แค่นี้ก็โอเค
คุณชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างการร้องเพลงกับการแสดง
ถ้าชอบอะไรมากกว่าล่ะผมชอบดนตรี
มากกว่าเพราะว่าอะไรครับ
มันสนุกของเราอ่ะเพราะว่าเราเล่นมา
อืม
อืม
ตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าการแสดง มันมีเรื่องของมันก็สนุกอยู่แต่ว่ามันมีเรื่องของแบบว่าต้องมุมกล้องต้องอะไรอย่างเงี้ยมันหลายขั้นตอนทำงานกับคนหลายคนแล้วเรามันก็มีความกดดันอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ต่าง
งานมันต้องเป็นงานทุกคนคาดหวังทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าดนตรีมันคือ
ตัวเรากับ
เป้าหมายของเราเราไม่ได้อยากแบบเล่นเพื่อไปแข่งไม่ได้อยากเล่นเก่งเราเล่นเอาสนุกอ่ะเป็นสิ่งที่เราเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานเวลาทำมันรู้สึกว่าชอบสิ่งนี้มากกว่า
ๆกับใครเล่นอืม อืม
ปัดสงสัยอย่างหนึ่งคือแอบได้ยินมีคนกระซิบมาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะที่พี่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ยไอจีพี่เป็นแบบเป็นคู่แข่งกับเซเว่นอ่ะเป็นแบบ War Store คืออะไรวะ
เออขายทุกอย่างแบบรีวิวสินค้าต่างๆอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ เออเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้งานมันเข้ามาเราก็
เข้ามาก็เลยรับไว้เอาแล้วอย่างสินค้าแบรนด์เนี่ยพี่สุดอุ้ยชื่นชอบที่สุดเลยแบรนด์อะไรครับ
รับ
อืม
ฮะ
แบรนด์
เออ
คือมันก็ตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
<laughs> ผมก็ชงอย่างนั้น
เออเออเออ
คือแต่ก่อนมันก็เป็นแบบงานพวกงานรีวิวที่เราลง IG ลงอะไรอย่างเงี้ยที่เราตัดเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายที่แบบมาพูดถึงสรรพคุณแบบ
อืม
ต่าง
ตรงนี้เพราะ
เป็นแบบ beauty blogger ที่ต้องมาอธิบาย
พูดไม่เป็นเคยจะลองทำอย่างนั้นนะแต่ว่าตั้งกล้องไว้แล้วแบบ กำลังจะพูดแบบ ก็ตั้งไว้อย่างเงี้ย ไม่มีคำไหนออกจากปากเลย คือแบบสวัสดีครับก็วันนี้อ่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็ ขอบคุณครับอะไรเงี้ย
เราไม่ถนัดพูดอะไรก็เลยชอบตัดต่อมากกว่าตัดเป็นคลิปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างงี้
เฮ้ย อ่า
ซึ่งวันนี้นะครับพี่ต้องพูดนะครับผม
เฮ้ย
หรอ
ในช่วงต่อไป
เอ๊ะ
โอเคเรามาที่คำถามสุดท้ายดีกว่าจะฝากอะไรถึงแบบคนดูอยู่ทางบ้านเนี่ยมองพี่แบบเป็นบุคคลตัวอย่างเป็น
เป็นไอดอล
ปูชนียบุคคลอะไรเงี้ยเป็นไอดอล
เป็นปูชนียบุคคลที่แปลกๆอะ
อยากจะฝากอะไรไหมครับผม
โอ้โหถ้าคุณแบบคุณไต่ตรองมาดีแล้วว่าคุณไม่ได้คิดผิดพลาดอะไรนะ <laughs> ก็ยินดีครับยินดี
ยินดี
<laughs> ยินดีผมก็ รู้สึกว่าการที่มีคนแบบมาที่ชอบอะไรที่มันเป็นเราแบบเนี้ยรู้สึกยินดีครับที่เอาบางส่วนของผมดีๆ
อ้าว ผม ไม่ใช้
เฮ้ย
ไปใช้อะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากครับก็
โอ้โห คมกริบ
นั่นแหละ
คมกริบจบแบบหล่อเท่
วันนี้เราก็ได้รับรู้เรื่องของพี่วอคร่าวๆแล้วถึงกับประวัติส่วนตัวที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมงั้นเรามาเข้าสู่ช่วงต่อไปดีกว่าคุณปัดครับ
ช่วงต่อไปนะครับเชิญพบกับช่วง Talk Challenge
โอเคครับผมสำหรับช่วง Talk Challenge ของเราในวันนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Review Review นะครับ
โอ้โห
ตบมือหน่อยสิ โดยกติกาเกมในวันนี้ของเรานะครับเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะทำการแข่งกันรีวิวนะครับแบบ Beauty Blogger เลยนะครับโดยสินค้ามีชื่อว่า
อืม
Laneige Radiant C Cream นะครับผมโดยจะมีเวลาให้คนละ3นาทีนะครับใครที่รีวิวได้น่าซื้อที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
แต่ก่อนอื่นนะพี่วอต้องเลือกก่อนว่าจะแข่งกับใครระหว่างผมกับบิว
เฮ้ย
ผมจะให้ผมเสี่ยงทายให้ไหม
เอาดิ
เอาดิ
มีเหรอมีมาเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นเหรียญแบบมือ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เหรียญมือเหรอ
จริง
เฮ้ยมันจะแบบเป็นสากลไหม
สากลแน่นอนเพราะว่า
อ๋อก็คือ
ยุติธรรม 100%
มันได้รับการแบบรองรับจาก NFT ของอเมริกา
NFT ย่อมาจากอะไร
ชื่อเต็มชื่อ
กูก็ไม่รู้ <laughs> วิธีนี้นะครับเราโดยจะให้ด้านหนึ่งเนี่ยกำหนดก็คือสมมติผมให้ด้านคว่ำมือเนี่ยเป็นของปัด ด้านหงายเนี่ยเป็นของผม
อ๋อ อ่า
ซึ่งถ้ามันตกไปที่ด้านไหนคนนั้นจะเป็นฝ่ายถูกเลือกไป
โอ้โหยุติธรรมมากเลยนะเนี่ย
ก็50 50
ใช่ 50
50 50
50 50 เลยดิ
50 มันแบบ
แบบ probability ล้วนๆอ่ะ
ใช่มันถูกรองรับแล้วจาก
NFL
NFT NFT โอเค
เอา T ด้วยเหรอไม่ใช่ C เหรอ
NFT
มันมีสองบริษัทไงที่แบบมารองรับ
อ๋อเอามันจัดตั้งเลยกัน
โอเคโอเค
เป็นกลางแน่แหละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอยืมตักคุณหน่อย
แน่นอน โอ้ยให้ผมอย่างนี้ไหม
ได้ถ้าด้านคว่ำเป็นของปัดถ้าด้านหงายเป็นของผมนะครับ
ค่ากลางค่ากลาง
ได้
อ่า หูหูหุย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  เฮ้ย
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 เอ้ย
ตอนแรกแบบเกือบลงหงาย
เกือบ
เกือบแล้วแล้วไม่
แล้ว
แล้วอ่ะนิด
คว่ำเฉย
เกือบลงหงายแล้วนะโอ้โหนิดเดียวมัน
เดียวเองอะโห
เหมือนโชคชะตานำพา
ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นสุดๆสากล
ผู้แข่งขันนี่คือคุณปัดนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
สุด
ผมไม่น่าเชื่อ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เหรียญมันก็มีสองด้านแหละ
ใช่
ๆอย่างนี้ใช้เหรียญยังดีกว่าอีกโอ้ย
ผู้แข่งขันคือคุณปัดกับพี่วอนะครับผม
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งนะครับกับช่องของผมนะครับ War Everywhere ครับ อาจจะคุ้นๆเพราะว่าที่ผ่านมาครับมี ยูทูบเบอร์บางท่านนะครับเอาชื่อไปลอกเลียนแบบตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดีตามกฎหมายครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยว War Everywhere จะ กลับมาแบบหนึ่งเดียววันนี้นะครับก็มีของดีๆมาบอกต่อเห็นแสงไฟตรงนี้ใช่ไหม ทุกวันนี้นะครับมลภาวะเนี่ยมันส่งผลต่อผิวหน้าเรามากใช่ไหมการแบบว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็เจอแบบมลพิษเจอควันเจอแสงจากโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโทรศัพท์นะครับคือมันสร้างจุดด่างดำแล้วก็ความหมองคล้ำที่ใบหน้าแต่วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย จุดด่างดำทุกคนหายแล้วก็หน้าใสนี่เลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับตัวนี้คือ ต้องบอกว่าหนึ่งในใจของผมละ ผมรักมากตัวนี้ Laneige Radiant C Cream นะครับเป็นครีมวิตามินซีกับวิตามิน E นะครับซึ่งจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะครับบนผิวหน้าทั้ง บนผิวหน้าแล้วก็ข้างใต้ผิวนะครับที่เรามองไม่เห็นเราจะเห็นเลยว่าจุดด่างดำที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยก็เยอะเหมือนกันแล้วมันก็จะรอวันเนี่ยออกมาบนผิวนะครับตรงนั้นมันจะแก้ยากแล้วมันจะเป็นฝ้าเป็นอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของจุดด่างดำที่อยู่บนผิวนะครับแล้วก็ใต้ชั้นผิวได้อย่างดีนะครับให้มันไม่กลับมาเป็นอีกนะครับแล้วก็วิตามิน E เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ ลดเลือนริ้วรอยที่เกิดจาก UV แสงแดดอะไรที่เราเจอนะครับให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนเหมือนเด็กเลยครับจริงๆอ่ะเป็นผู้ชายเอาตรงๆแล้วเราแบบไม่ได้ใช้การดูแลสกินแคร์อะไรเพราะว่าตอนเด็กๆมันคือแบบเตะบอลเตะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่ได้ถูกปลูกฝังมาว่าให้ใช้อะไรยอมรับเลยว่า Laneige ตัวเนี้ยที่ได้ลองมาใช้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีอ่ะมันแบบว่าทำให้ผมรู้ว่า เราก็ต้องใช้อ่ะนี่เลยกล่องเขาแบบสวยงามมากอันเนี้ยคือเรื่องแรกที่ผมชอบเลยนะ คือ Laneige เนี่ย การทำแพ็กเกจอะไรคือแบบผมชอบ อุ๊ย ทันสมัยมากเฮ้ย ตกไปแล้วนะครับแต่ระวังนะครับระวังโดนผมตกเหมือนกันเฮ้ยเปิดมาเนี่ย เดี๋ยวแกะโอ้โหแกะกล่องใหม่เลยนะครับ โหกลิ่นหอมส้มมากเลย หอมมากทุกคน ไม่ได้กินนี่สมน้ำหน้า
30 วิสุดท้าย
เนื้อครีมแบบดีมากครับคือผมใช้ทุกเช้าทุกเย็นเลยนะ จริงๆเห็นผลได้ภายใน14วันหรือเร็วกว่านั้นผมเห็นผล5นาที ต้องบอกเลย5นาทีไม่เชื่อไปลองใช้ดูนะครับ กระปุกเล็กเนี่ย30 ml ราคา 1,100 บาทนะครับแล้วก็กระปุกเนี่ย50 ml นะครับราคา 1,800 บาทเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่ากระเป๋าที่แถมมาสวยมากถ้าเกิดรอช่วงโปรโมชั่นด้วยนะโหคนออกแบบสุดยอดจริงๆ ไปครับ อย่าลืมไปดูไอ้นี่ด้วยถ้าเกิดคุณยังแบบว่าไม่มั่นใจว่าจะซื้อตัวนี้นะครับไปดู ad โฆษณาเขาได้ต้องบอกว่า brand ambassador เขาเนี่ย น่ารักโดนตกไม่รู้ตัวบอกเลยแค่นี้แหละบ๊ายบายครับ
เอาละนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bubble Everywhere นะครับชื่ออาจจะคล้ายๆนะครับแต่ผมตั้งก่อนจริงๆนะครับ
ใช่เปล่า
ใช่สิ
ใช่เปล่าโอ้ย
ใช่สิ ไม่ต้อง แอร์ทำผมอยู่ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มา
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดไปพูดในชั้นศาล
ออกไป เวลาผมอยู่ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับสินค้าสุดพิเศษเลยนะครับ Laneige Radiant C Cream ครับผมซึ่งมาจากวิตามิน C กับ E เลยนะครับเนี่ยดู อยู่ข้างหน้าแล้วนะเห็นไหม โฟกัสแล้วนะนี่นะครับโอ้โหมากับแพ็กเกจนะครับเป็นกล่อง โอ้โห มี2ไซส์นะครับเป็นไซส์30มิลลิลิตรกับ50มิลลิลิตรซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะเราลองมาลองแกะกัน โอ้โห เป็นกลิ่นส้มนะครับเนื้อครีมแบบ เนียนสามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับแบบใช้ง่ายมากเป็นครีมที่แบบจบในตัวเดียวอะครับเพราะว่ามันจะช่วยลดรอยด่างดำที่อยู่บนผิวหน้าเราแล้วก็อยู่ใต้ผิวหน้าเราด้วยเพราะว่าในใต้ผิวหน้าเรามันจะมีรอยด่างดำที่แบบรับจากแสง UV แสงสีฟ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมันก็จะช่วยลบตรงจุดนั้นด้วยโหตัวเดียวจบอะแบบคุ้มอะโหผมได้มานี่คือแบบผมต้องใช้ทุกวันจริงๆนะฮะตัวนี้นอกจากนั้นนะครับมันยังจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มเหมือนตูดเด็กเลยนะครับแบบ ดูหน้าผมแบบเด้งๆแบบ โห เรียกได้ว่าแบบสุดยอดกันมากๆครับมาทาดูฮะป้ายลงไปนะครับบนแก้มตาม ร่องหน้าแล้วก็ แค่นี้ก็รู้สึกแบบ ผิวหน้าสดชื่นเลยนะครับเหมาะสำหรับอากาศในเมืองไทยที่แบบต้องเผชิญแดดทุกวันมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นของที่ขนาดผมเป็นผู้ชายเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้เลยขาดไม่ได้จริงๆครับตัวนี้ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับลองไปติดตามดูนะครับ พลาดไม่ได้จริงๆกับตัวนี้นะฮะ Laneige Radiant C Cream นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับตัวนี้ดีจริง
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการแข่งขันรีวิวสินค้า Laneige นะครับผมก็ถือว่าสูสีกันมากทั้ง2คนเลยนะครับผมซึ่งผู้ชนะเนี่ยจะมีเพียงแค่1คนเท่านั้นเองใช่ไหมฮะผมเนี่ยได้รับแบบว่าข่าวสารจากทางผู้บริหารของ Laneige ทั้ง10ท่าน มาว่า
10ท่านเลยเหรอ
ใครที่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้จะได้เป็น brand ambassador คนใหม่นะครับผม
โอ้โห
ซึ่งพี่วอเนี่ยเป็นอยู่แล้วแต่ว่าจะโดนปัดเนี่ยแย่งมาหรือเปล่าทุกคนก็ต้องติดตามกันชมนะครับผมซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยอยู่ในหัวผมแล้วนะฮะผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ brand ambassador คนใหม่ของ Laneige ได้แก่ คนคนนั้นก็คือ พี่วอร์ วนรัตน์นะครับผม โอเคครับแล้วก็สำหรับคนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษใช่ไหมครับผมบทลงโทษของเราในวันนี้นะครับก็คือการเขียนหน้านะครับแล้วก็การกินน้ำส้มนะครับผมไม่ใช่น้ำส้มธรรมดานะครับผมมันคือน้ำส้มที่มีสารพิเศษลงไปนะครับผม
ไม่ต้องผมก็ได้พี่
เฮ้ย
ซึ่งเราบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ว่าคนกินอาจจะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ คุณจะทำอะไรก่อนระหว่างการเขียนหน้ากับการกินน้ำส้ม
เขียนหน้าก่อนครับ
โอเคมา เดี๋ยวผมจะเขียนหนวดให้หน่อยนะกัน
เอ้ยคุณดู DC ป่ะใช่ไหมคุณเป็นคอ DC เนี่ยแสดงว่าคุณชอบโจ๊กเกอร์ป่ะเนี่ย
โจ๊กเกอร์ใช่ปะโจ๊กเกอร์ เขียนคิ้วนิดนึงแล้วกันนะ
อ่า
เขียนคิ้วเพิ่มรู้สึกคิ้วตกละ แล้วตรงนี้เป็นรูปอะไรดีครับทุกคนนะครับพี่วออยากได้รูปอะไรไหมตัว L แล้วกันตัว L ที่ย่อมาจาก Laneige นะครับ
เอ
สองข้างสองข้างสองข้าง
Why so serious?
และอีกหนึ่งบทลงโทษนะครับคือการกินน้ำส้มนะครับผม
เฮ้ยมีแต่ของดีๆอย่างนั้นเลย
เอาเลยครับ
ของดีๆภูมิใจใส่สารพิเศษเนี่ยอะไรจะพิเศษขนาดนั้น
เอาดิ
มันก็
ได้ไหม
มันก็ ก็น้ำส้มธรรมดา
งั้นก็กินอีกสักนิดนึงแล้วกัน
อุ้ย มันก็น่ากลัวนะใส่อะไรลงไปอ่ะ
ลองดู
แป๊บนึง
เป็นยังไงบ้างครับ
มันมีกลิ่น
คิดอะไร
มันมีกลิ่นนิดนึง
มันมีกลิ่นของ
กินอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่มันมีกลิ่นอ่ะ
อ้าวเหรอ
จริงเหรอ
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับการลงโทษนะครับผมเรามาเข้าสู่ช่วงต่อไปกันดีกว่านะครับผมคือช่วงอะไรครับ
ครับ
ช่วงโชว์ talent ครับผม เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงโชว์ talent ของเรานะครับวันนี้พี่วอแบบจะมีความสามารถอะไรที่แบบน้อยคนอาจจะรู้ก็ได้มาโชว์ให้เราดูมาพี่วอโชว์ดิมีอะไรโชว์มั่ง รายการลับเฉพาะ Talk Talent
เอ้ยมันดูธรรมดาไป
คือการร้องเพลงครับทุกคนก็เห็นบ่อยอยู่แล้วใช่ปะ
ผมจะมาเล่นแบบ ได้ตีกลองนี่ผมมีทักษะหนึ่งที่เป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดผม
พรสวรรค์เลยเหรออะไรวะพี่
คือการหักกระดูก
เฮ้ย
คือมันแปลกมากเลยว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่คนอื่นไม่สามารถหักได้ แล้วผมทำได้แล้วผมทำได้แทบทุกข้อในร่างกายของผม
จริงปะ
จริงเหรอ
ใช่คือผมอยากไปแข่งมากอยากมีรายการอะไรที่แบบ
แข่งหักกระดูก
แข่งหักกระดูกกันแล้วพี่
ใช่ แบบ Guinness World Record มาเชิญผมเอาจริงๆผมแข่งกับคุณได้เลยผม
เฮ้ย
เอ้า
รับประกันว่าผมชนะแล้วผมมีแบบทักษะที่แบบหักได้ไม่มีวันจบอ่ะ
เฮ้ย
ไปแข่งกับผมได้เลยมาใครก็ได้ปัดคุณจะแข่งกับผมไหม
ได้
เริ่มจากผมก่อนก็ได้
อ่าได้
เริ่มก่อนนะ
เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้ยมัน talent อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อ่ะ
เออ
talent อะไรวะเนี่ยมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าวะ
เฮ้ยนี่แหละประโยชน์สุดแล้วพี่
เอามา
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้แบบพื้นฐานผมไม่หักนิ้วก็ได้ทั้งนั้น
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ไหวอ่ะ
ไอ้ปัดตดเลยตดเลย
ฮะ
ตดเลยให้มันเสียงดังปัก
เปิด
มาแล้ว
เออเอาเมื่อกี้ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะอุ้ยเมื่อกี้มันดังเยอะไปอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรผมทำให้หมดเลย
เอ้ย
นิ้วหลุดแล้วนะต่อไปอ่ะ
ไม่เหลือแล้วอ่ะไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
คุณดูผม
เอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่มีใครทำได้นะคือมันจะมีข้อหนึ่งในนิ้วระหว่างตรงเนี้ยผมอะที่แบบมันหักได้เรื่อยๆอะ แบบ
เฮ้ย
อ๋อเออว่ะมันเหมือนแบบเออมันจะมีได้ยินเสียงอยู่ตลอดด้วยเนี่ยของผมคือหักแล้วมันจะแบบกดไม่ได้แล้วอันนี้คือผมไม่ปั่นเลยนะ
เนี่ยผมหักได้เรื่อยๆเลย
เออ อ๋อ สุดจริงพี่โอ้
โอเคครับผมเป็น talent ที่สุดยอดเป็น talent แบบไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ไม่เคยมีใครทำได้ในรายการเรานะครับผม
จริง จริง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 
โอเค
โห
อึ้งเลย
อึ้งไปเลย
ลัง
งงเลย
เงียบกันเลยอะ
กูอึ้ง
งงอ่ะ
ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการโชว์ talent ในวันนี้นะครับผม
เออ งั้นก็ขอแบบพี่วอฝากผลงานหรือช่องทางการติดตามให้หน่อยฮะ
ให้กับทุกคน
ก็ฝากทุกอย่างเลยแล้วกันครับอะไรที่แบบมีอะไรเกี่ยวกับผมมีผลงานอะไรก็ฝากด้วยครับบางทีผมอาจจะคิดไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะ
มีอะไรบ้างเพราะมันเยอะเกิน
ฝากไปทุกอย่างแล้วกันช่องทางการติดตามก็ IG Twitter Facebook ผมนะครับ
วอร์ วนรัตน์ใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปเลยขึ้นตรงไหนก็ขึ้นอยากใส่ตรงไหนใส่
อ่า เอ๊ะแต่ เทปที่แล้วคุณจำชื่อพี่วอไม่ได้นี่
ได้เลย
ทำไมจำได้
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ไม่ได้จำไม่ได้แต่มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงก็คือเหมือนพอเราอยู่ด้วยกันแบบบ่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะมีหลงลืมบางอย่างไปบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะ ใช่ไหมพี่วอ
ไม่ชื่อผมชื่ออะไร
วอวนรัตน์รัศมีรัตน์
เฮ้ย
แล้วนี่ชื่ออะไร
ปัดไง
นามสกุลอะไร
อันจริงๆผมไม่ได้จำไม่ได้นะ
แต่ว่า
ผมไม่ได้ <laughs> ไม่เคยจำ ผมไม่เคยจำอยู่แล้ว
โอเคครับผมก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอบคุณพี่วอลมากนะครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้พวกเรา
ครับ
ก็ต้องขอบคุณลาเนตมากๆนะครับขอบคุณด้วยครับที่จะ
จริงพลาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยครับ
จริงครับผมก็ไว้เจอกันใน
นะครับ
EP ต่อไปนะครับผมส่วนแขกรับเชิญจะเป็นใครก็รอติดตามดูนะครับผม
และอย่าลืมนะครับกดไลค์
กดแชร์
กด dislike
เอ้ยกด Subscribe ก็ได้กดกระดิ่งก็ได้พี่สักอย่าง
กด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กันด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับพวกเรา3คนก็ขอบคุณมากแล้วก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ